ฟ้าน้ำค้าง Story ขอเสนอนิยายเรื่อง ลมโชยรัก เขียนโดยฟ้าน้ำค้าง ให้เสียงโดยสาวนี ก่อนจะไปฟังนิยาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหว คลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครด้วยนะคะ บทที่ สิบหก นับแต่เปิดใจเคลียร์กันเรื่องความขัดแย้งที่เกิดขึ้น วายุก็เปิดตัวเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเขามากขึ้น ในออฟฟิศเขากล้าบอกใครๆว่าภันทิลาเป็นแฟนของเขา อย่างที่ไม่เคยพูดหรือเปิดตัวให้ใครมาก่อน กัลยาจึงมีปฏิกิริยากับเธอเปลี่ยนไป หล่อนใจดีกับเธอมากขึ้น พูดอ่อนโยนกับเธอมากขึ้น เช่นเดียวกับยาดาที่ไม่ค่อยใช้งานเธอมากเท่าก่อนหน้า แต่เข้ามาตีสนิทและพูดคุยด้วยท่าทีเป็นกันเอง ภันทิลาเข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติของโลก ใครหลายคนเข้าหาเราเพราะผลประโยชน์ ฉะนั้นแล้วเธอจึงไม่ได้รู้สึกดีใจมากนัก ในยามที่พวกหล่อนทำดีด้วย เคยได้ยินมาว่าเราจะต้องรักษาคนที่อยู่กับเราในยามที่ไม่เหลืออะไร แต่อย่ายินดีกับคนที่เข้าหาเราในยามที่ประสบความสำเร็จ ในโลกนี้ยังมีอะไรอีกมากที่เธอต้องเรียนรู้ และเธอก็ต้องโตพอที่จะรู้เท่าทันมัน พอถึงคืนวันเสาร์ วายุพาเธอมางานแต่งของรุ่นพี่คนหนึ่งตามคำชวน ซึ่งงานจัดขึ้นในโรงแรมห้าดาว เป็นงานขนาดกลาง แต่ดูหรูหรามากระดับหนึ่ง ตั้งแต่เข้างานมา วายุให้เธอควงแขนของเขามาตลอด ทั้งยังพาเธอไปแนะนำให้กลุ่มเพื่อนรู้จัก นี่จีนแฟนผมเอง วายุแนะนำว่าเธอเป็นแฟนกับทุกคน เพราะกลัวว่าเธอจะเสียหาย เนื่องด้วยทั้งสองคนยังไม่ได้มั่นหรือแต่งงานกัน การแนะนำในฐานะนี้จึงเหมาะสมที่สุด จริงดิ นิยมเจ้าของไนท์คลับที่เธอเคยไปทำงาน มองเธอสลับกับวายุ เขาคงไม่คิดว่าวายุจะจริงจังกับเธอขนาดนี้ ผมบอกแล้วว่าน้องเขาไม่ใช่แค่คนรู้จัก ประกอบพูดเสริม ส่วนพันกร ผู้ชายที่พาวายุไปส่งที่คอนโดเงียบ เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องในคืนที่พาวายุขึ้นไปส่งที่คอนโดแล้วเจอเธอ แต่ไม่นานเขาก็ชี้ให้กลุ่มเพื่อนและเธอหันไปทางหนึ่ง ซึ่งมีผู้หญิงสวยและดูเซ็กซี่ โดดเด่นซะยิ่งกว่าเจ้าสาวในงานวันนี้ ได้ยินมาว่าหล่อนคนนี้น่าจะเป็นน้องสาวของพันกร ทันทีที่หล่อนเห็นวายุ ดวงตาของหล่อนเป็นประกาย หล่อนเดินเข้ามาควงแขนชายหนุ่มอีกข้าง โดยไม่คิดเกรงใจเธอ นึกว่าหมากจะไม่มางานนี้ซะแล้ว แฟนของเขายืนอยู่นี่นะพิง เกรงใจหน่อยสิ คล้ายว่าพันกรจะแดกดันเธอกับวายุผ่านน้ำเสียง พริ้งงามไม่ได้ปล่อยมือจากวายุ แต่กวาดสายตามองเธอตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ดูเด็กจังเลยนะ ฟังดูก็รู้ว่าหล่อนยาม วายุแกะแขนของหล่อนออกจากแขนของเขา แล้วขยับมายืนชิดกับเธอ มือแตะบั้นเอวของเธอ นี่จีน แฟนผม พริ้งงามหน้าเสีย แต่พริบตาเดียวหล่อนก็ฉีกยิ้มหวาน ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ พิงค์ค่ะ เป็นเพื่อนสนิทของมาก หนุ่มๆในกลุ่มต่างอึดอัด บ้างก็เบื่อหน้าหนี บ้างก็กระแอม รู้สึกอึดอัดกับบรรยากาศแบบนี้ ขอโทษด้วยนะคะ ที่อาจทำตัวสนิทกับหมากมากจนเกินงาม พอดีว่าเราสองคนสนิทกันมาก เคยเป็นแฟนกัน และพิงค์ก็เคยตัวมาตลอด น้องไม่ว่าอะไรนะคะ ภันทิลาฉีกยิ้มจืด ไม่สาวความต่อ วันนี้เป็นงานมงคลแท้ๆ แต่เธอกลับต้องมาเจอคนแบบนี้ วายุกระแอม ใบหน้าของเขาขรึมขึ้น คล้ายว่ากำลังอดทนอยู่ เฮ้ยมาร์ค ท่านขิมมาแล้ว เข้าไปทักท่านหน่อยสิ ประกอบท้องศอกใส่วายุ ดูเหมือนว่าคนคนนี้จะมีความสำคัญมาก ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงหนึ่ง วายุดูกระตือรือร้นที่จะเข้าไปพบ สำหรับเขาการสร้างความสัมพันธ์เป็นเรื่องสำคัญมากในการทำธุรกิจ จีนไปด้วยกันไหม เขาหันมาถามเธอ แต่ภันทิลาเห็นว่าคงไม่เหมาะ เพราะไม่มีใครรู้จักเธอเลย เธอไปด้วยอาจทำเขาวุ่นวายเสียเปล่าๆ อาจสร้างความประดักประเดิดให้พวกเขาก็เป็นได้ พี่หมากไปเถอะ จีนรออยู่ตรงนี้ดีกว่าค่ะ เธอยิ้มเป็นกำลังใจให้เขา เอาใจช่วยวายุจากตรงนี้น่าจะดีกว่า งั้นเดี๋ยวพี่มานะ วายุยิ้มให้เธอ ก่อนจะเดินออกไปพร้อมพวกเพื่อนๆ ดูเหมือนว่าทุกคนจะให้ความสนใจกับท่านขิมคนนั้นมาก เหลือแต่เธอกับพริ้งงามที่ยืนกันอยู่ตรงจุดเดิม ภันทิลาจึงเดินไปหาอะไรรับประทาน เพื่อหลีกเลี่ยงที่จะยืนใกล้หลอน แต่อีกฝ่ายก็ยังอุตส่าห์เดินตามมา พี่ไม่รู้ว่าหมากมีแฟนอยู่แล้ว อาทิตย์ก่อนไปสังสรรค์กัน เขาก็ไม่ได้บอก พี่กับเขาเลยเล่นกันไปหน่อย ทำมากกว่าจูบ หล่อนจงใจเว้นจังหวะเพื่อยั่วเย้า พี่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ แต่เราสองคนยอมรับเลยว่าคิดถึงวันเก่าๆ หวังว่าน้องจีนคงจะเข้าใจ เข้าใจค่ะ อดีตก็คืออดีต ตอนนี้จีนคือปัจจุบัน แล้วพี่หมากก็เล่าให้จีนฟังหมดแล้วว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง พี่พิงไม่ต้องกลัวว่าจีนจะเข้าใจอะไรพี่หมากผิดหรอกค่ะ พันธิ ภันทิลาฉีกยิ้มเย็น ดวงตามองหล่อนด้วยความเย็นชา เหรอคะ ริมฝีปากสีแดงยิ้มร้าย ก่อนร่างระหงจะเดินเข้ามาใกล้ แต่ระวังเขาจะกลับไปหาอดีตนะ ปัจจุบันอย่างเธอมันดูน่าเบื่อ ผู้ชายที่อายุไม่มาก แสวงหาความก้าวหน้าและผลประโยชน์เป็นหลักอย่างเขา บางคนที่ไร้คุณค่าและความสามารถ ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้น อีกไม่นานก็คงถูกเขี่ยทิ้ง หล่อนกวาดตามองเธอ แล้วฉันจะคอยดูว่าเธอจะเป็นปัจจุบันได้นานเท่าไหร่ จีนเชื่อใจพี่หมาก ภันทิลาบอกย้ำ จีนเป็นปัจจุบันที่ทั้งอ่อนกว่า น่าอยู่ด้วยมากกว่า มีอนาคตเพราะยังไม่แก่ พี่หมากไม่ทิ้งไปง่ายๆ เหมือนอดีตหรอกค่ะ พริ้งงามกำมือแน่น นึกถึงคืนที่วายุเมา แล้วหล่อนก็พยายามจะพาเขาไปต่อด้วยกัน แต่ชายหนุ่มไม่ยอม เขาผลักหล่อนออกจนแก้วไวน์ในมือหล่นคว่ำ เลอะชุดของหล่อนจนเปียกและเหนียวไปหมด คุยอะไรกันอยู่หรอครับ วายุเดินเข้ามาขัดจังหวะ พริ้งงามรีบเปลี่ยนมาฉีกยิ้มหวาน น้องเขาน่ารักมากๆ เราสองคนคุยกันสนุกเลย ว่าแต่ทำไมหมากรีบเดินกลับมาล่ะ วายุแตะเอวของเธอ คิดถึงจีนอ่ะ พิงไปเถอะ เดี๋ยวหมากดูแลแฟนเอง พริ้งงามหน้าชา หล่อนโกรธจนตัวสั่น กระแทกส้นสูงเดินออกไปทันที เขามาพูดอะไรกับจีน วายุซักเธอด้วยความเป็นห่วง ภันทิลายิ้มคืน เธอเพิ่งจะรู้ว่าหล่อนเป็นสาวคนเดียวกับคืนที่ทำรอยจูบบนเสื้อของเขา ทั้งยังเป็นแฟนเก่าด้วย ช่างมันเถอะค่ะ ว่าแต่พี่หมากเธอ ทำไมไม่คุยกับผู้ใหญ่ต่อ มาอยู่กับจีนทำไม ถ้าเป็นห่วงนักก็ไม่น่าพาจีนมาเลย ไม่เป็นไร ไม่มาวันนี้ยังไงวันหน้าก็คงต้องมาอยู่ดี ในตาของเขาพริบพราว พอจีนกินเสร็จแล้ว พี่จะพาไปรู้จักอาจารย์ของพี่ วายุพาเธอไปหาคนที่ชี้จุดเปลี่ยนชีวิตให้แก่เขา ภันทิลาถึงได้ตระหนักว่า นอกจากเขาจะเป็นคนที่มีความพยายาม ทะเยอทะยาน สู้เพื่อฝันแล้ว วายุก็ยังเป็นคนกตัญญู แม้แต่กับพ่อของเธอที่เป็นเพื่อนกับพ่อของเขา เคยให้ที่พักพิงและให้งานแก่เขา เขาก็ยังเห็นคุณค่ากับสิ่งที่พ่อเมตตา ถ้าพ่อยังอยู่ เธออยากให้ท่านได้เห็นภาพนี้ ได้รู้จักวายุของเธอในตอนนี้ วายุที่พ่อเคยดูแคลน วายุที่พ่อเคยเข้าใจผิด วันนี้เขาเปลี่ยนไปมากแล้ว เปลี่ยนไปในทางที่ดีและโตขึ้นมาก เขาดูแลเธอได้ และมีพนักงานบริษัทอีกหลายชีวิตที่เขารับผิดชอบอยู่ อยู่ต่อกันอีกสักพัก วายุก็พาเธอลาเจ้าภาพและเพื่อนของเขาก่อนกลับกัน ขณะที่กำลังออกจากงาน ภันทิลาก็เดินชนกับบางคนจนเซไปทางด้านหลัง โชคดีที่วายุคว้าตัวเธอได้ทัน เป็นอะไรไหม ไม่เป็นไรค่ะ ภันทิลามองไปยังผู้ชายที่ชนเธอ ขอโทษนะครับ ผู้ชายคนนั้นแสดงความสนใจเธอ ก่อนจะหันไปถามวายุ นี่คือ จีน แฟนของผมครับ วายุบอกเต็มเสียง ไม่เจอคุณขันตั้งนาน เสียดายต้องกลับก่อน ไม่งั้นคงได้อยู่คุยกันอ๋อเสียดายเหมือนกันครับ ในตาของชายคนนั้นหม่นแสงลงเล็กน้อย เขาบอกวายุแต่สายตากลับจ้องมายังเธอ ไว้ครั้งหน้ามีโอกาสค่อยคุยกันนะครับ จากนั้นเขาก็เดินออกไป พี่หมาก ทำไมทำหน้าบึ้งแบบนี้ล่ะคะ ภันทิลาถามทันที เมื่อเขาขับรถออกมาสักระยะ เธอสังเกตเห็นว่าเขามีท่าทีตึงขึ้นนิดหน่อย ตั้งแต่เธอชนกับผู้ชายคนนั้น เปล่า ภันทิลาทำปากจูใส่เขา โกหกชัดๆ แล้วผู้ชายเมื่อกี้ใครเหรอคะ หลานท่านขิมอะไรนั่นแหละ พออยู่กันสองคน เขาก็พูดอย่างเป็นกันเอง เขามองจีน พี่ไม่ชอบ โธ่ มองอย่างเดียวจะทำอะไรได้ ต้องสิ่งที่พี่หมากทำกับจีนสิ จูบด้วย เธอไม่ได้ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นเลย วายุยังคงทำหน้าตึง พี่ไม่น่าให้จีนใส่ชุดสวยๆ แล้วแต่งหน้ามาเลยอะ แล้วพี่จะให้จีนแก้ผ้ามาเหรอคะ เธอยาวเขาก่อนจะยกมือขึ้นลูบแขนที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ พี่หมากบอกให้จีนไว้ใจพี่ พี่หมากเองก็ต้องไว้ใจจีนเหมือนกัน อืม เขาจับมือเธอขึ้นมาไล้เบาๆ แล้วจูบ เรามั่นกันไว้ก่อนดีไหม เดี๋ยวพี่จะเอาแหวนมาให้จีนใส่ แน่ ไหนว่าไว้ใจกันไงคะ <laughs> ภันทิลาขำ ทีนี้พี่หมากเข้าใจหรือยังว่าจีนรู้สึกยังไง เวลาเห็นรอยจูบบนคอเสื้อของพี่ จีนจินตนาการออกเลยว่าผู้หญิงคนนั้นนัวเนียพี่ยังไง เทียบกับเคสจีนไม่ได้เลย ผู้ชายคนนั้นเขาแค่มอง ยังไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวอะไร พร่ำบ่นด้วยความอัดอั้น ไม่ทันไรวายุก็ขับเข้ามาถึงในหมู่บ้านหรูของเขา ภันทิลาจึงหยุดบ่นแล้วลงจากรถ แต่ก่อนจะเปิดประตู แขนก็ถูกคว้าไว้ มีอะไรเหรอคะ พี่อยากทำในรถ จู่ๆเขาก็พูดหำๆออกมา หน้าของภันทิลาร้อนเผา สาวน้อยมองบรรยากาศรอบๆ ที่ตอนนี้มืดสนิท แต่ไฟในโรงจอดรถยังคงสว่างอยู่ จีนว่าเราเข้าไปข้างใน ในนี้พี่ขอ ใบหน้าของเขายื่นเข้ามาใกล้ มองเธอด้วยแววตาออดอ้อน มือข้างหนึ่งประคองแก้มของเธอ ได้ไหม หลังจากนี้เข้าไปอาบน้ำสำเร็จ ภันทิลาก็เดินออกมาแต่งตัว แล้วให้วายุเข้าไปอาบน้ำต่อ ทีแรกชายหนุ่มชวนเธออาบน้ำพร้อมกัน แต่เธอรู้ทันว่าเขาไม่มีทางแค่อาบเฉยๆ แค่นี้ก็เหนื่อยจนแทบสลบสลายแล้ว เธอรู้ดีว่าเขาไม่มีทางหยุดอยู่ที่ครั้งเดียว จะให้เธอระทวยอีกหลายรอบในห้องน้ำคงจะไม่ไหว เมื่อเปิดตู้เสื้อผ้า ภันทิลาคิดจะเลือกเสื้อยืดตัวใหญ่ของเจ้าของบ้านมาสวม ในเมื่ออยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปไหนก็ใส่แบบนี้แหละ ส่วนเสื้อผ้าที่ใส่เมื่อคืนจะเอาไปซักและอบแห้งก่อน พอจะกลับค่อยเปลี่ยนมาสวม ขณะหาเสื้อยืดของวายุออกมาเปลี่ยน ภันทิลาก็เห็นกล่องคุ้นตาวางอยู่ในตู้ มันเป็นกล่องคุกกี้เหล็กลายหมีพูที่ฮอตฮิตในสมัยก่อน ภันทิลายื่นมือออกไปหยิบมันมาดูด้วยมือสั่นๆ กล่องนี้มีสนิมขึ้นบ้าง แต่โดยรวมแล้วสภาพยังคงดีอยู่ สาวน้อยเลยถือวิสาสะเปิดมันออกมาดู เธอเจอรูปถ่ายของตัวเองมากมายอยู่ในนั้น ส่วนมากล้วนแล้วแต่เป็นรูปถ่ายเซลฟี่ ส่วนน้อยเป็นรูปคู่ของเธอกับวายุที่ถ่ายคู่กันเมื่อเจ็ดปีก่อน ทั้งที่มันเป็นภาพถ่ายในโทรศัพท์มือถือปุ่มกดของเขา แต่ไม่คิดเลยว่าชายหนุ่มจะนำภาพในนี้ไปพริ้นท์และนำมาเก็บไว้ เธอจำได้ว่าเมื่อก่อนหลังจากที่วายุได้โทรศัพท์จากที่พ่อของเธอซื้อให้เขาใหม่ๆ เธอชอบหยิบมันมาถ่ายตัวเองโดยไม่คิดเกรงใจเขา เพราะอยากลองกล้อง ทั้งที่จริงเธอน่าจะอยากแสดงความเป็นเจ้าของโทรศัพท์มากกว่า ภันทิลาหยิบสายข้อมือซึ่งถักด้วยไหมพรมญี่ปุ่นสีชมพูและฟ้าไขว้กันขึ้นมาดู มันเป็นสายข้อมือที่เธอถักให้เขา สีของมันซีดลงไปมาก แต่มันไม่ได้ขาด เขายังคงเก็บรักษามันไว้อย่างดี หัวใจของสาวน้อยผ่องจนแทบคับอก ตลอดมาวายุยังคงเก็บสิ่งที่เกี่ยวกับความทรงจำของเขาและเธอไว้ รู้สึกรักเขามากขึ้นหลายเท่า เพราะซึ้งใจมาก ภันทิลาเลยอยากจะทำอะไรให้เขาบ้าง เธอบอกคนที่อยู่ในห้องน้ำเสียงหวาน พี่หมากคะ เดี๋ยวจีนลงไปทำอาหารเช้ารอข้างล่างนะ ไม่เป็นไร รอพี่ก่อนก็ได้ เขาตอบเธอเสียงหวาน แค่ทอดไข่เจียวกับอุ่นข้าวสวยเองค่ะ จีนลงไปก่อนนะ ภันทิลาลงไปชั้นล่าง เข้าครัว เปิดตู้เย็น และหยิบไข่มาสี่ฟอง ทยอยตอกลงในชาม แต่ขณะกำลังตอกไข่ฟองสุดท้าย เธอดันทำไข่หลุดจากมือ เพราะตกใจเสียงร้องของผู้หญิงคนหนึ่งที่เพิ่งจะเดินเข้ามาในครัว บทที่สิบเก้า นี่หนูเป็นใคร เข้ามาได้ยังไง ภันทิลาเตรียมจะฉะหน้ากับผู้หญิงปริศนา แต่พอหันไปแล้วก็เห็นใบหน้าของผู้มาเยือน มือไม้รวมถึงแข้งขาของเธอก็อ่อนลงทันที คุณป้า ราณีแม่ของวายุ หนูจีน คนสูงวัยยกมือขึ้นทาบอก ก่อนจะกวาดตามองตัวเธอ ที่มีเพียงแค่เสื้อยืดสีขาวตัวใหญ่ปกคลุมร่างกาย ดูก็รู้ว่าเป็นของลูกชายหล่อน หนูมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง สาวน้อยรีบยกมือขึ้นไหว้คนสูงวัย ก่อนจะกอดอกแล้วทำตัวลีบให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ หนู อ้าวแม่ เสียงของวายุดังขัดจังหวะ ก่อนจะรีบเดินจำพรวดพรวดเพื่อมาบังร่างกายของเธอด้วยตัวใหญ่ๆของเขา จะมาทำไมไม่บอกก่อนครับ ก็แม่นึกว่าเราออกไปทำงาน กว่าจะรู้ว่าอยู่บ้านก็มาถึงหน้าหมู่บ้านแล้วรปภบอก ราณีมองลูกชายที่สวมเพียงแค่กางเกงขายาว เปลือยแผ่นอก เดาได้ไม่ยากว่า ระหว่างภันทิลากับวายุมีความสัมพันธ์กันเช่นไร หนูจีนไปแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนนะ ส่วนมาก แม่มองเขม่นเขา เล่ามาให้หมดเลยนะ ว่าหนูจีนมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แล้วเกิดอะไรขึ้น ทำไมทั้งสองคนถึงมาอยู่ด้วยกันแบบนี้ ครับ วายุรับคำมารดา ขณะภันทิลาเดินขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้า และตัวเขาก็ตกเป็นจำเลยให้ศาลซักฟอกและรอการตัดสิน หลังจากที่ภันทิลาขึ้นไปแต่งตัว วายุก็ถูกมารดาเรียกไปซักไซ้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับสาวน้อยในห้องนั่งเล่น โชคดีที่ก่อนเข้าบ้าน หล่อนให้คนรับใช้ที่ติดตามกันมา กับคนขับรถไปทำความสะอาดหน้าบ้านที่มีใบไม้ใบหญ้าเกลื่อนอยู่ ไม่ได้ให้ใครเข้ามาในบ้าน เล่าให้แม่ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเรากับหนูจีนถึงมาลงเอยกันแบบนี้ หล่อนก็เคยเจอและรู้จักภันทิลา ตอนนั้นเด็กสาวหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู นิสัยดี และหล่อนก็พอรู้ได้ว่าสาวน้อยกับวายุสนิทสนมกัน ฉันพี่น้อง แต่ในสายตาผู้ใหญ่อาจจะไม่งามเท่าไร หล่อนเลยตักเตือนลูกชายไปบ้างแล้ว ซึ่งวายุก็ทราบดี แต่แล้วเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอยู่ดี วายุถูกเฮียหัวไล่ออกจากงาน ซึ่งตอนนั้นเธอก็ออกปากกับลูกว่าจะไปคุยและขอโทษเฮียหัว แต่วายุค้าน เขาบอกว่าตัวเองกำลังจะหางานใหม่ เกิดเรื่องแบบนี้ก็ดี เขาจะได้ไม่ต้องขอลาออกให้ใครเสียความรู้สึก คือจะว่ายังไงดีอะ วายุเล่าให้แม่ฟังว่าเขาไปเจอภันทิลาในคลับ มากับจีนบังเอิญกลับมาเจอกัน พอดีจีนกำลังเดือดร้อนเรื่องเงิน มากเลยให้มาทำงานที่ออฟฟิศทุกวันเสาร์ ไปไปมามาเราก็รู้สึกชอบกัน รักกันแล้วตกลงคบกัน เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเฮียหัวพ่อของจีนล่ะ ถ้าพ่อของภันทิลารู้เข้าคงไม่ยอมแน่ๆ เฮียหัวเสียแล้วครับ ฐานะของจีนเลยค่อนข้างลำบาก แล้วจีนก็ไม่เหลือใคร ญาติที่ไหนก็ไม่มี แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ใช่ว่าพ่อเขาไม่อยู่แล้ว หมากจะเอาลูกสาวเขามาทำอะไรก็ได้นะ ราณีเป็นคนหัวโบราณ ไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ของเด็กสมัยนี้ ที่อยู่กินกันทั้งที่ยังไม่ได้แต่งงาน วายุจับมือของแม่ขึ้นมา มากับจีนมั่นกันแล้วนะครับ คุณพระ แม่ยกมือขึ้นทาบอกอีกครั้ง ไปมั่นกันตอนไหน เมื่อเช้า ตายละมาก ลูกเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไร แต่ไหนแต่ไรมา วายุไม่เคยอยากจะผูกมัดตัวเองกับใคร แม้จะรู้มาบ้างว่ามีแฟนแล้ว แต่ไม่เคยมีใครข้ามมาถึงขั้นนี้ ราณีเห็นภันทิลาที่เปลี่ยนมาสวมเสื้อผ้าเรียบร้อย ยืนตัวลีบอยู่หลังเสา สายตาหลุบลงต่ำ ก้มหน้าลงด้วยความรู้สึกผิด หนูจีน มานี่สิจ๊ะ มานั่งข้างๆป้า ราณีเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่แสดงถึงความเอ็นดู ภันทิลาจึงกล้าที่จะเดินไปนั่งข้างๆผู้ใหญ่ตามคำสั่ง หนูจะร้องไห้ทำไม ไม่ต้องร้อง ราณียกมือขึ้นลูบแขนสาวน้อยด้วยความเอ็นดู เธอช่างเป็นเด็กน่าสงสาร หนูขอโทษคุณป้าด้วยนะคะ ที่ทำเรื่องแบบนี้ ทำให้พี่หมากต้องเสียหาย คนที่ต้องขอโทษคือหมากต่างหาก หมากต้องขอโทษหนูนะ หมากกับจีนก็มั่นกันแล้วไงแม่ ไม่มีอะไรเสียหายแล้ว ชายหนุ่มแก้ต่างหน้าตาเฉย คนเป็นแม่เลยอดที่จะหยิกจนลูกชายต้องร้องโอดโอยไม่ได้ ได้ยังไง เพียงแค่มองลูกและแหวนที่อยู่บนนิ้วสาวน้อย แม่ก็เข้าใจสิ่งที่ลูกชายย้ำ เราสองคนมั่นใจกันแล้วเหรอว่าจะรักกันจริงๆ ภันทิลาสะอึก แต่ถ้าคิดดูอีกที พฤติกรรมของเธอกับวายุก็ไม่ได้ดีนัก ไม่แปลกหรอกหากผู้ใหญ่จะไม่ชอบ จีนยังเด็กเกินไป มีโอกาสได้เจอคนอื่นอีกมาก อายุก็ห่างกับหมากมากด้วย แม่กลัวว่าเราสองคนจะมีปัญหากัน ไม่เลยครับแม่ เราสองคนเข้ากันได้ดีมาก ไอ้คำว่าเข้ากัน เขามองมายังเธอด้วยนัยตาเป็นประกายระยับ รับรองว่าเรื่องทะเลาะกันเลิกกันไม่มีแน่นอน เหลือแค่ให้จีนเรียนจบ เราสองคนก็จะแต่งงานกัน เอาเถอะ ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจ ราณีถอนหายใจ ก่อนจะจับมือของภันทิลาไว้มั่น ถ้าหมากทำให้หนูจีนร้องไห้เมื่อไร บอกแม่นะ แม่จะเอาเรื่องลูกชายให้ถึงที่สุดเอง วายุยิ้ม อย่างน้อยแม่ของเขาก็เอ็นดูภันทิลา และอ้าแขนรับหญิงสาวมาเป็นสะใภ้ด้วยความเต็มใจ รอก็แค่ให้สาวเจ้าเรียนจบเท่านั้น เช่นเดียวกับภันทิลาที่พลอยโล่งใจ และซาบซึ้งใจที่ราณียังคงเอ็นดูเธอเหมือนเช่นวันวาน สาวน้อยยกมือขึ้นไหว้ผู้ใหญ่ ขอบคุณป้ามากนะคะ ที่เมตตาจีน ถ้าไม่ใช่วายุ ไม่ใช่แม่ของเขา เธอก็คงไม่ได้รับการยอมรับ ราณีลูบหลังเธอ ต่อไปนี้ถือว่าป้าเป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งนะ จีนมีปัญหาอะไรปรึกษาป้า ให้ป้าช่วยได้เสมอ ภันทิรายกมือไหว้ และสวมกอดเข้ากับผู้ใหญ่เมื่อท่านอาแขนรับเธอ ต่อไปนี้ชีวิตนี้ เธอจะไม่โดดเดี่ยว พวกเขาจะเปรียบเสมือนครอบครัวของเธอ